ถอดบทเรียนการจัดการอุทกภัยปากน้ำโพ ในอดีต ปากน้ำโพเป็นเมืองศูนย์กลางคมนาคมทางน้ำขนาดใหญ่ และเป็นแหล่งค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองของภูมิภาค ซึ่งเป็นชุมทางแม่น้ำสายหลักทางภาคเหนือ เชื่อมต่อภาคกลางด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีเส้นทางไหลผ่านเมืองหลักที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทย ทว่าจุดเด่นทางภูมิศาสตร์ดังกล่าวมาพร้อมกับภัยธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ น้ำท่วมใหญ่ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เทศบาลนครนครสวรรค์ได้ใช้ประสบการณ์จากการดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในอดีต ระดมทรัพยากรที่มีและความช่วยเหลือจากภาคีเครือข่ายประชาสังคม ร่วมกันป้องกันน้ำท่วมได้สำเร็จในช่วงต้นของการเกิดอุทกภัย โดยการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมจากกำแพงกั้นน้ำและกระสอบทราย ตลอดแนวแม่น้ำของพื้นที่เศรษฐกิจ โดยใช้หลักการน้ำดันน้ำ กล่าวคือ กำแพงชั้นแรกจะใช้ป้องกันน้ำจากแม่น้ำเป็นหลัก โดยก่อกำแพงจากกระสอบทรายตามความสูงของระดับน้ำแม่น้ำที่เพิ่มขึ้น จากนั้นทำคันหินคลุกขึ้นอีกชั้นให้มีความสูงใกล้เคียงกับกำแพงชั้นแรก แล้วเติมน้ำระหว่างกำแพงทั้งสองชั้น เพื่อให้มีแรงดันน้ำด้านหลัง ดันกำแพงชั้นแรก ป้องกันแรงดันมหาศาลจากน้ำในแม่น้ำ และด้วยหลักการน้ำดันน้ำนี้เอง ทำให้กำแพงชั้นแรกสามารถป้องกันน้ำท่วมเมืองได้เป็นอย่างดี ทว่าเกิดเหตุคลื่นน้ำจากเรือโดยสารตีกระทบกระสอบทรายจุดหนึ่งจนได้รับความเสียหาย เกิดเป็นจุดรั่วเล็กๆ แต่ขยายวงกว้าง จนทำให้แนวป้องกันน้ำท่วมดังกล่าวพังลง พร้อมกับเสียงตะโกนบอกต่อกันทั่วเมืองว่าเขื่อนแตก แล้วมวลน้ำก็ทะลักเข้าท่วมเมือง โดยที่ไม่มีใครทันตั้งตัว ทั้งอาคารบ้านเรือน สถานประกอบการต่างๆ วัด โรงเรียน โรงพยาบาล ซึ่งท่วมไปจนถึงเชิงเขากบภายในไม่กี่ชั่วโมงเทศบาลก็เร่งแก้ไขสถานการณ์ในทันที โดยการซ่อมแซมคันป้องกันภายในหนึ่งสัปดาห์ พร้อมกับสูบน้ำออกและทำความสะอาดเมืองจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติในหนึ่งเดือน ภายหลังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เทศบาลได้ก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมถาวรตลอดแนวแม่น้ำฝั่งเศรษฐกิจระยะทางรวม สิบสามจุดเจ็ดสี่ กิโลเมตร มีระดับป้องกันอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบแปดจุดห้า เมตร รทก พร้อมทั้งติดตั้งสถานีสูบน้ำท่อใต้ดิน เพื่อรวบรวมน้ำในเมือง ระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีสถานีสูบน้ำเสีย สี่ จุด และสถานีสูบน้ำฝนส่วนเกิน สิบเอ็ด จุด ที่ช่วยเร่งการสูบน้ำออกจากเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ เทศบาลยังได้วางแผนในการก่อสร้างผนังป้องกันน้ำท่วมเพิ่มเติม ทั้งในส่วนที่ต่อเนื่องบริเวณตลิ่งเกาะยวน ฝั่งเกาะยม รวมถึงฝั่งวัดจอมคีรีนาคพรตในอนาคต